สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้าประเด็นกันเลยนะคะ มีคำถามจากทางบ้านมาค่ะว่ายาสีฟันทรีเด้นท์นี่หลอดเนี้ยนะคะ คนจัดฟันใช้ได้หรือเปล่า แล้วถ้าใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มีผลดีกับคนจัดฟันยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะปูก็แนะนำเลยนะคะว่ายาสีฟันทรีเด้นท์ตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนจัดฟันมากๆเลย เหมาะยังไงอะล่ะคะ เพราะว่ายาสีฟันตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีสารสกัดที่เข้มข้นแล้วก็เกรดพรีเมียมมากกว่า เก้า ชนิดแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเหมาะสำหรับคนจัดฟันก็คือ หนึ่ง จะช่วยให้ฟันขาวขึ้น สอง ช่วยลดกลิ่นปากค่ะสำหรับคนจัดฟัน สาม ช่วยลดหินปูน ข้อนี้สำคัญนะ บางคนเนี่ยอาจจะแปรงฟันไม่ทั่วถึง ทำให้มีเศษอาหารหรือว่าคราบอาหารเนี่ยเกาะอยู่ตามซอกฟันหรือตามซอกเหล็ก ทีนี้พอใช้ยาสีฟันแล้วเนี่ยมันจะไปลดอัตราการเกิดตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาเรื่องหินปูนเกาะเหล็กค่ะ ตรงนี้ใช้แล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าช่องปากสะอาดเพราะเราอ่ะมีเปปเปอร์มินต์ค่ะ ที่ช่วยทำให้ช่องปากรู้สึกบอกว่าสะอาดเย็นสดชื่นมีชะเอมเทศ แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ที่ช่วยลดการอักเสบของเหงือก เวลาที่ เราเพิ่งไปดึงฟันใหม่ๆนะคะ มันอาจจะมีการอักเสบบ้าง หรือว่าอาจจะมีการเจ็บบ้างตรงนี้นะคะ ก็เวลาแปรงฟันเนี่ย ก็จะช่วยให้อาการพวกนี้ดีขึ้นเร็วขึ้นค่ะ เห็นไหมคะว่าเหมาะสำหรับคนจัดฟันจริงๆ ปูก็ยังมีรีวิวของคนจัดฟันด้วย ที่เขาใช้ยาสีฟันทรีเด้นท์อยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ยังไงปูก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่จัดฟันที่กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าเอ้ยจะใช้ยาสีฟันอะไรดียังไงปูก็ขอฝากยาสีฟันทรีเด้นท์ตัวนี้นะคะ ไว้ให้สำหรับคนจัดฟันพิจารณาด้วยนะคะ และปูก็ขอบอกว่ามันดีจริงๆค่ะ วันนี้ก็คงจะสั้นๆนะคะ ไม่มีอะไรยาวมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้ปูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ